พี่น้อง ลูกข้าวเหนียวพาเพลินครับ วันนี้สิพามาเก็บเห็ดครับผม มาเบิ่งเห็ดเกาหลีเป็นแบบใดครับผม อยากให้ไปเบิ่งเห็ดครับผม ไป ท่านได้เข้าป่าอยู่กับพ้อเห็ดแล้วครับ เริ่มมีเห็ดแล้วครับผม เห็ดขมิ้น ครับผม เข้ามาในป่าแล้วครับผม นี่ครับผม เจอแล้วครับผม ดอกหนึ่ง นี่ครับ เห็ดเผิ้งครับผม นี่ นี่ เอ้า นี่ครับผม อีกดอกหนึ่ง นี่ เห็ดเผิ้งครับผม
โอ้ย ตายเลยจ้ะ
กำลังสิเกิด อันนี้เห็ดหยังบุนี่ครับผม นี่ บักใหญ่หนึ่งว่ามันเห็ดละโงกนะครับ สองดอกสามดอก ตูมๆ ก็มี อันนี้บ่กล้าเสี่ยงครับผม อันนี้บ่กล้ากิน นี่ครับผม จิ้มเอา จิ้มเอา โอ้ ว่ามันเห็ดละโงกนะครับ เห็ด น่าจะกินบ่ได้ครับ ซุมนี้ นี่ครับผม ดงเห็ด มีสองดอก นี่ครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เอามาหาเห็ดเผิ้งครับมันกำลังอวบครับ เมื่อวานฝนตก นี่ครับผม เหมือนกระเป๋าครับผม กระเป๋าหมาพวกนี้ครับ มาใส่เห็ดกัน โอ้ เห็ดเผิ้งครับผม เห็ดเผิ้งขมว่าซั่น นะ กำลังตุ่มๆ อยู่นะครับ ดอกงามๆ อยู่เลย เอาอยู่บ่ ไป โอ้โหครับ เห็ดเผิ้ง
เกิดนี่แม่
นี่ครับ พอแล้วครับผม เห็ดเผิ้ง นี่ครับผม จิ้มเอาครับ
กำลังเกิด
อยู่เป็นหมู่เป็นหมู่ กำลังเกิด
โอ้ ดอกเล็กๆ น้อยๆ ตุ่มตะปุตะปิอยู่
ครับผม นี่ครับพี่น้อง เป็นสายเป็นสายแล้วครับ ผลงานเก็บเห็ดครับผม เห็ดเผิ้งครับ นึ่งเรียบร้อยครับผม เตรียมใส่ตู้เย็น ครับ นึ่งเห็ดครับผม เห็ดเผิ้งครับผม เห็ดเผิ้งเกาหลี แบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นแรงใจในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ